คันนี้เป็นรถ Yamaha มือหนึ่งคันแรกของผมเลยนะ ไมล์ยังศูนย์โลอยู่เลย ก็เดี๋ยวลองมาทดสอบแรงม้ากับ torque ดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ
Yeah, I hope you ready for the comeback. Steve Nash, I'm about to bring the sun back. Forecast looking bright for the comeback. Can't ignore it, promise you can never sun that. I pray for it, get ready for the comeback. Yeah, yeah. I think it's time for the comeback. I hope you ready for the, yeah, I see it's time. Press play on the tape, no rewind. No delay, put it all on the line. Only going up, ain't no room for the climb. Meet me at the top, or you won't ever see me. I'm making dreams come true like a genie. I'm making moves soon, you gon' have to king me. Checkmate, crown, you gon' have to bring me. Ain't no other way. Up next, then I'm putting you away. Yeah, maybe another day. Give me the trophy, I'ma put it on display. I hope you ready for the comeback. Steve Nash, I'm about to bring the sun back. Forecast looking bright for the comeback. Can't ignore it, promise you can never sun that. I pray for it, get ready for the comeback. Yeah, yeah. I think it's time for the comeback.
สวัสดีครับ ผมลุง SBK นะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยครับ วันนี้นะครับเราจะมาพบกับเจ้า Yamaha นะครับ R วัน ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ คันนี้รถผมเองเลยนะเพิ่งไปซื้อมาจากที่ศูนย์ Yamaha นะครับ พระรามห้า คันนี้เป็นรถ Yamaha มือหนึ่งคันแรกของผมเลยนะ คือไม่เคยใช้ Yamaha มาก่อนเลย ปกติก็จะซื้อแต่ซูนะ ซื้อซูเกือบทุกรุ่นเลย แล้วก็มาซื้อหลังๆก็ซื้อ บี เอ็ม นะครับ ขับ บี เอ็ม เอส พัน ดับเบิล อาร์ ครับ Yamaha อาร์ วัน เนี่ย คือผมมีโปรเจกต์ที่อยากจะทำอยู่นะครับ ก็คือดัดแปลงเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะ แล้วก็เรือนไมล์แล้วก็กล่อง อี ซี ยู นะครับก็เลยต้องซื้อรถมานะครับ เพื่อทำการวิจัยนะครับ วันนี้เพิ่งได้รถมาเลยนะครับ ไมล์ยังศูนย์โลอยู่เลย ก็เดี๋ยวลองมาทดสอบแรงม้ากับ torque ดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ตามใน spec sheet เนี่ยมันเขียนไว้ว่าแรงม้าได้ สองร้อย แรงม้า แล้วก็ torque ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม นิวตันเมตร แต่ว่าคืออย่างที่รู้กันนะครับ คือข้อมูลใน spec sheet เนี่ยมันจะมาจากการวัดที่ flywheel เนาะวัดที่เครื่องยนต์ แต่ว่าของเราเนี่ยเราจะวัดที่ล้อนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าได้ค่าเท่าไหร่ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราบิด run R วัน บน dyno เนี่ยไปหนึ่งรอบแล้วนะครับหนึ่ง run แล้ว แต่ว่าหนึ่ง run เนี่ยเครื่องยนต์ยังไม่ถึงอุณหภูมิที่ใช้งานเนาะเครื่องยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ แรงม้านะครับได้ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดแปด นะครับแรงม้านะครับแล้วก็ torque ประมาณ เก้าสิบ นิวตันเมตร ถ้าเปรียบเทียบกับตัวพันรุ่นอื่นก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับรุ่นอื่นๆเนี่ยเราอาจจะต้องจูนเราถึงจะได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะ แต่ R วัน นี่เปิดมาให้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เลยแล้วก็ torque เก้าสิบ แล้วก็ค่า เอ เอฟ อาร์ Air Fuel Ratio นะครับก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ อ่าที่ดีนะครับ ค่าประมาณเกือบเกือบสิบสองนะครับสิบเอ็ดกว่าๆก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับก็อันนี้ก็คือ รถเดิมๆทุกอย่างนะกระจกยังไม่ได้ถอดเลยครับออกจากศูนย์มาก็เข้าห้อง dyno เลยท่อเดิมกรองเดิมน้ำมันปั๊มนะครับเก้าสิบห้า run แรกได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดแปด เดี๋ยวเราจะ run ประมาณสี่ run ถึงห้า run นะครับให้เครื่องมันร้อนแล้วก็เดี๋ยวดูอุณหภูมิใช้งานเทียบกับแรงม้าว่าได้เท่าไหร่โอเคครับ ตอนนี้เราก็บิด ประมาณสาม สาม run แล้วนะครับ ก็แรงม้าที่ได้ run แรกเลยได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดแปด แรงม้านะครับ run ที่สองได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดสอง แรงม้า run ที่สามเนี่ยได้ สองร้อยหนึ่งจุดห้า แรงม้านะครับ หลังจาก run แรกแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยครับก็เรามีการเปลี่ยนเชื้อเพลิงนะไปใช้เชื้อเพลิง อี ยี่สิบ นะครับ อี ยี่สิบ run แรกน้ำมันเชื้อเพลิง แก๊สเก้าสิบห้านะครับได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดแปด run ที่สองเนี่ยได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดสอง แรงม้านะครับ สังเกตว่า เอ เอฟ เนี่ยมันก็จะบางขึ้นมานิดหน่อยนะประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ torque ก็จะเพิ่มขึ้นนิดหน่อย แล้วก็อีกหนึ่ง run นะครับ ผมบิดซ้ำไปนะครับ ก็ได้ สองร้อยหนึ่งจุดห้า แรงม้า ก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับรถใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ที่ว่าทำไมถึงต้อง test น้ำมัน อี ยี่สิบ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ผมจะใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ ในการจูนรถตัวผมเองนะซะส่วนใหญ่ ก็แรงม้าเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับรถปี สองพันยี่สิบสอง นะ เทคโนโลยีมันก็ ปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยว สิ่งที่เห็นเห็นเลยเนี่ยก็คือช่วง torque ช่วงนี้นะครับ torque ได้ประมาณ เก้าสิบสี่จุดหก ซึ่งถือว่า ยังน้อยไปหน่อยนะสำหรับรถปี สองพันยี่สิบสอง ก็เดี๋ยวเราจะมาแก้ torque ช่วงนี้กันนะครับ หนึ่งจุด แล้วก็ช่วงนี้นะครับ ช่วงใหญ่ๆตรงนี้อีกหนึ่งจุด นะครับให้มัน curve แล้วก็ run trend ขึ้นไปนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยว หลังจากนี้นะครับ ก็จะใส่อุปกรณ์ที่เป็น performance เข้าไปนะครับ เบื้องต้นก็จะเป็นพวกท่อกรองกล่องหัวเทียนอะไรพวกนี้ ก็รอติดตามกันได้ครับ ก็อีกไม่นานครับ วันสองวันนี้แหละ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากนะครับ ก็ฝากเพจ SBK SuperbikesKit นะครับ ช่อง YouTube นะครับ ไอ จี แล้วก็ TikTok นะครับ เพิ่งมาล่าสุดเลย ก็ฝากด้วยนะครับ วันนี้ผมลุง SBK ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Gotta get it, no call it quits. Yeah, gotta keep on moving no matter how hard it gets. Yeah, better move out the way, cause I'm coming with harder hits. My head is as hard as a brick, but I'm harder than all of this. You better move, you might get knocked out.